ปูนแดวลาบเทาข่อยคักบ่จ้า คักบ่คักบ่ คนบ่ไอ้บ่มีอันทับพีคนจะเฝ้าคนเนาะเฮา ปลาเฮาบัดกินข้าวกัน ยกข้าวมาพร้อมกันพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า ป้าดพี่น้องเบิ่งขัวตั๊กแตนขัวตั๊กแตนยั่วๆจ้า ขัวตั๊กแตนลาบเทาพี่น้องเบิ่งข่อยสิคนให้เบิ่งเด้อสุกแล้วจ้ะ บ่ ขัวให้น้ำบกๆท้องมันก็ไข่ตั๊กแตนไข่ดิ บ่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆกับตำบักถั่วกับลาบเทาจ้า พาไปเบิ่งลาบเทาบัด โอ้ยเทพดา พี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมจ้ามุมเก่ามุมเดิม มึงเจ้าว่าข่อยเสียดอิหยังสู้กินมื้อนี้ข่อยสิลาบเทามึงเจ้าจักลาบเทาบ่ ข่อยขัวบักพริกจ้า ขัวบักพริกกับหอมหัวแดงตำกับป่นซะวันพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งเดี๋ยวเฝ้า มื้อนี้มีอยู่2เมนู3เมนู เบิ่งข่อยสิเบิ่งอย่าเฝ้า เจ้าเห็นข่อยซอยตะไคร้บ่ ตะไคร้บักทั่วฝักยาวกับอันบักเขียขึ้นใส่กันไว้แล้วจ้ะนี่ตะไคร้ ซอยไว้แล้วดินี่เห็นบ่ ข่อยสิสอนวิธีเฮ็ดลาบเทา ผู้ใดบ่เคยกินก็สิบ่รู้หรอกจ้าแต่ว่ามันแซ่บลาบเทานี่ นี่เทาข่อยลวกน้ำร้อนไว้แล้วเห็นบ่ เห็นบ่เบิ่ง ข่อยลวกน้ำร้อนอย่างดีจ้า ต้องลวกต้องฆ่าเชื้อเด้อลวกน้ำร้อนเห็นบ่เทามันสิหอมนี่พี่น้อง ลวกไว้อย่างดีจ้ะ หลายเติบอยู่ซื้อมา100พุ่นละ มึงเทาเห็นบ่ อ้าวสิพาเบิ่ง บาดนี้ กับขัวตั๊กแตนข่อยปิดปีกไว้แล้วเห็นบ่ ตัวแข็งแข็งซะล่ะแข็งดีๆซะล่ะ ซื้อตั๊กแตนมา150 บาทนะจ๊ะขัวตั๊กแตนแก่ๆปิดปีกเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ห้ามทารุณสัตว์ แต่ว่ามันตายมาแล้วนะจ๊ะ150ไปหลายๆจ้ะ ขัวตั๊กแตน ลาบเทาตำบักทั่ว ก็ยังว่าชีวิตนี้ทำไมมันมีความสุขจังเลยผัวกับบ่อยู่ ขั่วบักพริกกับหอมหัวแดงพี่น้อง ข่อยตำก็ได้ ผู้เจ้าเห็นข่อยบ่ ปลาดุกข่อยจะให้ฟัง ที่จริงข่อยก็เอามาปิ้งเอาล่ะ บัดที่นี่ข่อยเลยบ่อยากฆ่ามันแหม ข่อยเลยซื้อที่เขาปิ้งแล้วนี่จ้ะ ก็มาป่น ก็เป็นเฮ็ดน้ำป่นคือเก่า สิปอป่นกบ ป่นกะปู ป่นปลาก็ได้พี่น้อง สิพาหมู่เจ้าเบิ่ง ชุดเก่าชุดเดิม มุมเก่ามุมเดิม <laughs> แปลกหัวเนาะสู เกิดเป็นมื้อมาเฮ็ดแต่กับข้าวล่ะจ้า ชีวิตนี่ข่อย สามีบอกทำกับข้าวอย่างเดียวนะที่รัก ข่อยต้มน้ำปลาแดกไว้แล้วจ้า เห็นบ่ เจ้าสิป่นกบก็ได้ ขอใส่มือนะจ้ะ มันยังง่ายเด้อ ใส่มือตำ บ่ ลาบเทาแซ่บๆ ช่วงนี้กำลังมีเทาจ้ะ เป็นหยังจั่งช่วงมีเทาบ่ สิเว้าให้ฟัง เพราะว่าช่วงข้าวเขียว ข้าวนี่กำลังสิเขียว กำลังสิเป็นแม่มานแหมจ้ะ น้ำฝนตกลงมาใส่น้ำมันก็สิขัง บัดนี้มันก็สิเกิดเป็นเทาขึ้นมา <laughs> ข่อยเฝ้าร้านพร้อมพี่น้อง ข่อยอยู่ผู้เดียว สามีบ่อยู่ ลูกค้ามาเอิ้นข่อยแหน่เด้อ บางหากข่อยกำลังสิตำบักพริก ลูกค้ามาข่อยแล่นว่าซั่น ลูกค้ามาซื้อหัวอาหาร ป่นพี่น้อง ป่นใส่กะปูจ้า ป่นกะปูหรือป่นกบ ป่นปลาก็ได้เบิด นี่เห็นบ่ เดี๋ยวก้างมันใส่เด้อ คาคอตายยันเขียดนี่ ลาบเทา โอ้ย รับรอง ปีหนึ่งนี่สิได้กินอยู่เทื่อหนึ่งจ้า บ่ได้ค่อยได้กินดูเด้ มันบ่มี แต่ว่าอย่าไปซื้อมั่วซั่วเด้อพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเอาเทาอยู่ไสมาขาย ถ้าเป็นเทานำนา นำหยังเฮานี่ก็สิมีอยู่ บ่ ขออนุญาตไปล้างมือแล้วก็สิตำป่น เอาเดี๋ยว อู้ ผ่อนไฟก่อน บ่ มันไม่มีอะไรยากเลยกับข้าว ชั่ว ถ้าครบเครื่องนี่มันก็สิแซ่บจ้า บักเขือคืน ตะไคร้ กับบักถั่วฝักยาวนี่ อู้ ตำป่นก่อนเด้อจ้า ขั่วตั๊กแตนแก่ๆ มื้อนี้ โอ้ พี่น้องเดี๋ยวเด้อ โอ้ เห็นซะละอ่อยข่อย ขั่วตั๊กแตนแก่ๆ ซะละ ชีวิตข่อยก็เฮ็ดกับข้าวซุมื้ออยู่แล้วพี่น้องเช้าแลงเที่ยงเฮ็ดสู่ผัวกินแล้วก็เฮ็ดสู่ไปส่งพ่อส่งแม่จั่งซี้ ก็มีหยังก็เป็นตาแซ่บแหน่ล่ะปู่ย่ากินได้ก็ไปส่งเพิ่นซี้แหมจ้ะแนวใดเพิ่นติแต่กินนำบ่ได้จั่งซี้ก็บ่ไปส่งเพิ่นเพิ่นกินนำบ่ได้พ่อปู่แม่ย่าข่อย <laughs> ย้านเพิ่นกินนำบ่เป็นนะ แซ่บลาบเทาจ้า แนวใดอั่นเป็นตาแซ่บแหน่ก็ไปให้เพิ่นอยู่ย้านเพิ่นกินนำบ่ได้จั่งซี้ ตำป่นซะก่อนจ้ามันจั่งสิเป็นลาบเทา ผู้ลางคนมักง่ายเนาะ ป่นก็บ่ใส่ต้มแต่น้ำปลาแดกใส่ บักเขือคืนก็บ่ใส่ตะไคร้ก็บ่ใส่มันบ่แซ่บจ้าต้องสูตรข่อย ครบสูตร ตะไคร้ออกมาจากสวน คลิปนี้ยาวไปยาวไปไม่ต้องตัดต่อนะคะ อุ้ยคักแล้วบัดพี่น้อง อ้าวบัดอยู่ใกล้บ่เห็นข่อยใกล้บ่บ่ต้องเบิ่งข่อยใกล้ดอกเด้อ ข่อยสิเอาน้ำปลาแดกมาใส่ ปิดเลยจ้า เห็นบ่ นี่จ้าต้มน้ำปลาแดก ใส่หลายๆไปเลยเพราะว่าลาบเทาเรา บ่ต้องย้านมันบ่หลายใส่หลายไปโลด แซ่บบ่แซ่บมันก็สิอยู่กับตรงที่เราปรุงลาบป่นนี่แหละพี่น้อง อุ้ยน้ำนี่ยอดเลยบ่ มันหาเอาบ่ได้ดอกพี่น้องต้องไปซื้อคือเก่าหั่นล่ะ ชูรสผงนัวนะจ๊ะใส่ไปเลย ปลาแดกบ่ต้องไปใส่อีกเพราะว่าเราต้มน้ำปลาแดกมันนัวอยู่แล้วพี่น้อง ผัวข่อยบ่เคยกินแล้วก็กินเนาะพ่อใหญ่แคทเราบ่เคยกินแล้วก็ซิมนำอยู่จ้ะ เด้อ เห็นบ่เป็นป่นแล้วบัดนี้ ก็สิมาเทใส่กะละมังคนบัด ซิมก่อนจ้าซิมก่อน เอาผักบัวใส่ เลิศเลิศเลิศ แซ่บกับอันนี้แหละ ใส่ได้หลายเลยผักบัวบ่ต้องย้านมันหยัง ไปคั่วตั๊กแตนต่อเรา ใส่หลายเลยผักบัวบ่เป็นหยังมันแซ่บหอมห่วยๆเดี๋ยวลาบเทา เอาลงในครกเลยจ้ะ เอาลงในครกแล้วจังไปเทใส่หม้อไว้บัด ใส่อีกล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้านี่เด้อ ล้างแล้วใส่ถุงไว้ หอม บ่ ซิมจนได้ที่พุ้นละ โอ้ย เห็นชัดบ่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ บ่เห็นดอก บ่ต้องเบิ่งดอก สิพาเบิ่งเดี๋ยว เอา สิเทใส่เนี่ย จั่งคนก็ได้ ให้บ้าน เพราะว่าลูกค้ามา เห็นบ่ ก็สิพาเบิ่ง เบิ่งเด้อ เอานี่เด้อ นี่ นี่เด้อ ตะไคร้ ถั่วฝักยาว แล้วก็บักเขือคืนจ้ะ โอเค พอ จะทำยากอะไรกับข้าว เอาเทาลงเลยพี่น้อง เทาเห็นบ่ เทาที่ลวกน้ำเนี่ยเอาลงเลยนี่ ลงเลยนะจ๊ะ ลงเลย เบิ่งน้ำป่นข่อยเบิ่ง เห็นบ่ ป่นเทเลย เห็นบ่ ป๊าด บ่แม่นหน่อยๆ ดินี่ ข่อยสิแบ่งไปให้คุณแม่นำ บ่ ว้าย เอ้ย ทุกอย่างล้างนะจ๊ะ สะอาดเรียบร้อย ค้นบัตร บ่ เป็นได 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 มันมีน้ำป่นมันก็แซ่บแล้วตัว คนเข้ากันจ้า เจ้าเห็นใกล้ๆ บ่ บ่ต้องไปซิมยาก เพราะว่าป่นนัวอยู่แล้ว บ่ได้กินพิซซ่าจากไกล ยำถืกตะไคร้ ยำถืกไอ้บักถั่วฝักยาวเว้ย นี่ล่ะพี่น้อง ขออนุญาตซิมก่อนเด้อจ้าเด้อ ขอจะเอาช้อนมาซิมก่อนเด้อ เห็นบ่ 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 ซิมเลยจ้า ซิมเลยนะจ๊ะ ลาบเทา ต้องเฮ็ดให้มันครบเครื่อง เขาจางก็ใส่น้ำปลาก็ได้ เพราะว่าสิพอแล้วล่ะ เพราะว่ามันนัวแล้วแหม ผู้ใดเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็กินบ่เป็นเนาะก็บ่จัก เห็นบ่ ไปคำกันเด้อ โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ โถเบิ่ง เบิ่ง แล้วก็เทใส่หม้อนี่ไว้ ฝางุ้มไว้ บ่ต้องปรุงอีกเลย เลิศ ไปขั่วตั๊กแตนปะ ตั๊กแตน ตั๊กแตนแก่ๆซะล่ะ โอ้ขากล้องข่อยขาอีหยังเนาะบัด โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บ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  เดี๋ยวเด้อ โอ้เลิศเลิศ โอ้ย ข้อยขี้คร้านดังไฟมื้อนี้ ใส่ไปเลยจ้า จั่งปรุงฮ้องบัด นี่ ตั๊กแตนแข็งๆจ้ะ 150ที่เบิดนี่ เต้นออกนำแล้วพี่น้อง ข่อยสินำไปเอามันอยู่ ข่อยเสียดาย มึงจงมา มึงจะหนีกูไปไหนจ๊ะ ใส่ชูรสพี่น้อง ใส่ชูรสเข้าไป ชูรสเข้าไป พี่น้อง ตัวนึงมันเต้นออกแล้ว ข่อยสินำไปเอามันอยู่ รสดีจ้ะ จะใส่หลายสิเค็ม เพราะว่าขั่วมันบ่ค่อยมักเค็มแหม จำบ่อยากตายแท้ปะ พี่น้องเห็นบ่ ขั่วกับตำบักถั่วกับลาบเทามื้อแลง <laughs> อิ๊ว โอ้ ตั๊กแตนแก่ดีดีว่ะ แล้วก็น้ำมันออกจ้า บ่ต้องใส่น้ำหรอก เดี๋ยวบ่ น้ำมันก็สิออก ผู้ลางคนใส่น้ำเนาะ เวลาขั่วไปขั่วมาน้ำหลาย ได้เทน้ำออก มันก็เป็นจืดจ้ะ เริ่มเป็นสีแล้วเห็นบ่ ขั่วอิหยังก็ซ่าง อย่าไปใส่รสดีหลาย มันเค็ม เพราะว่าอะไรคั่วก็ช่าง มันไม่ชอบเค็มๆ ขั่วแก้มเบียร์เนาะพี่น้องคือสิคักว่ะ แต่ว่าเบียร์ข่อยมีข่อยสิไปซื้อไวน์แดงอยู่ดอกอยู่โลตัส หวานข่อยบ่ได้ซื้อหวาน กินไวน์แดงเบิดมื้อละ2ขวด2ขวด เดี๋ยวขั่วแล้วข่อยจะไปซื้อไวน์แดงจากเขาก่อน เห็นบ่พี่น้องน้ำออกแล้วเห็นบ่บ่ต้องไปใส่ยาก โอ้ยหอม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  หอมมากเลยนะจ๊ะเปลี่ยนสีแล้วบ่ โอ้ข่อยหาเอาฝาหม้อไปงุ้มลาบเทาไว้ก่อนเด้อ โอ้ยลาบเทาแซ่บแซ่บ เลิศมากเลยพี่น้องจ๋า อ้ายบ่มีเงินทองคำแก้วดอก ก็ได้ขี่สร้างมาเหมือนดังผู้ใด น้ำบอกเลยจ้าเห็นบ่ มื้อนี้เขาบ่ได้ดังไฟแล้วจ้ะบ่ได้ดังไฟ ป๊าดตัวนี้แม่พี่น้องตัวนี้แม่นี่ ตั๊กแตนอีโม่แต่สมัยก่อนเขาไปไต่อยู่เด้อจ้ะ แต่กี้อันมันบ่มีนั่นเนาะ มันบ่มียาเนี่ย มันเขาเจ้าบ่ได้ฉีดยาป๊าดตัวนี้เบิ่ง ซุมื้อนี้ฉีดยาบ่เป็นตาไปไต่ดอกว่ะ เบิ่งตัวนี้ ขั่วจนว่ามันแข็งพุ่นล่ะจนว่ามันสุกพุ่นล่ะ ขั่วอีหยังก็สร้างอย่าให้มันเหลือน้ำเด้อพี่น้องขั่วจนแห้งแล้วหนังท้องมันสิตึงบัดนี้ถ้าตัวมีไข่มันก็สิไข่สุกตึง ผู้ใดก็ขั่วเป็นเบิดน่ะต้องรู้จักการขั่ว บ่เปลี่ยนสีแล้ว ไฟข่อย เตาฟู่ข่อย โอ้ข่อยอยากซิมเด้ว่าแต่ว่าบ่ทันสุกอยู่แหม มื้อนี้มี3เมนูจ้ะพี่น้อง ลาบเทา ขั่วตั๊กแตนแล้วก็ตำถั่วจ้ะ เจ้าเห็นข่อยบ่ข่อยเป็นตาลิโตลิตุ่นมันข่อยนั่งจอคออยู่ เอาเบิ่งเด้อข่อยสิเอากล้องขึ้นไหม <laughs> ลูกค้ามาเอิ้นหาข่อยเอาเด้อ ข่อยมักจังซี่แหละจ้ามักครัวแบบธรรมดาแบบนี้แหละ อยู่บ้านข่อยก็ครัวงามๆดีแต่ว่าข่อยบ่ได้กลับไปบ้านไปเฮ็ดกับข้าวอยู่พุ่นข่อยเฮ็ดอยู่นี่ข่อยก็ไปส่งแม่นะ ข่อยสิซิมมันก่อนว่ามันจางบ่ ถ้าจางข่อยก็สิ ใส่น้ำปลาโรยจังซี้แหมจ้ะ อู้ยเบิ่งสีตั๊กแตนข่อยมันมีตัวไข่พร้อมเด้ บ่ต้องใส่น้ำมันบ่ แห้ง เสียงเคียงบินได้ยินบ่ เขาเจ้าสิมาจับเอาข่อยคือได้บ่นี่ อีห่าเนี่ยมึงเฮ็ดแต่กับข้าวแต่ติ พี่น้องซิมกันเด้อจ้า เครื่องบินมารับข่อยแล้ว อยากจางจังหน่อยอยู่ข่อยใส่น้ำปลา คือพอเลยบ่ตากับพอดีอะเนาะ ซิมมักโตกันเด้อ เออตั๊กแตนแก่ดีดีป่ะ มึงอย่ากัดกูนะ เอาป่าแจกหน่อยพอเด้อ พอแล้วมันสิเค็ม พอ <laughs> กูจะรู้นะมึงบ่อีห่างบ่ได้ซิมนะมึงติ เลิศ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  โอ้ย แต่ว่ากินอาหารอีสานบ่อ้วนดอกจ้ากินโลด ต้องย่านอ้วน กินอะไรก็บ่อ้วน ปัดแต่ว่าตัวนี้มันก็สิบ่สุกนี่แหละเอาไปไกลๆ เห็นบ่แต่ว่าเขาเจ้าทอดล่ะข่อยบ่อยากทอด ขั่วมันแซ่บ ขั่วมันให้แห้งก่อน ให้น้ำมันออกจากตัว สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วข่อยก็สิตักไปใส่จานซื้อไวน์แดงมากินแกล้มผู้เดียวข่อยอยู่นี่ ปิดไฟพอแล้วพอแล้ว สุกแล้วค่ะ อู้ยสีสันไหม ผู้นี้ตัวไข่บางเนี่ยท้องลงอยู่ ปลาเฮาบั่น